เพื่อนๆที่มีผู้ติดตามครบ 1,000 คนแล้วนะครับ อยากจะเพิ่มสินค้าลงในตะกร้าสินค้า ของเรานะครับ แต่ยังทำไม่เป็นนะครับ ตามไปดูครับ เดี๋ยวจะพาไปทำครับ
เข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ไปที่ตะกร้าตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ถ้าเรายังไม่เพิ่มสินค้าสินค้าตรงนี้มันยังไม่มีนะครับ ให้เราเข้าไปที่ TikTok Shop นะครับ จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ ขึ้นมาหน้านี้เสร็จแล้วให้เราไปที่ตลาดสินค้านะครับ แล้วก็เลือกสินค้าของเรานะที่เราต้องการ จะเพิ่มลงในตะกร้าได้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีค่าคอมมิชชั่นอยู่นะฮะเราสามารถดูได้นะครับว่าจะรับ ค่าคอมเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกเอานะครับ ในการพิจารณาเลือกสินค้านะก็ดูร้านค้านะดูคะแนนของร้านค้าด้วยนะฮะตรง ดาวสีแดงนะครับนะไม่ควรต่ำกว่า 4.5 นะครับ อันนี้นะเป็นการเลือกสิน